สวัสดีครับ วันนี้ พี พี ฟาร์มนะคะ เราได้ พาเจ้ารุ่งโรจน์เข้าสู่ฟาร์มของเรานะคะ วันนี้ วันที่ 15 เดือน 11 ปี 65 นะคะ มาจากวัดป่าชัยวรมันจากรัตนะนะคะ ตอนนี้รุ่งโรจน์ได้ย้ายค่ายแล้วค่ะ มาอยู่ที่ พี พี ฟาร์ม แล้วก็วันนี้เป็นวันแรกที่มาถึงแล้วก็มีการเส้นบอกเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบกันไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ รุ่งโรจน์กำลังพักผ่อนอยู่ในคอกนะ เนี่ยค่ะเพิ่งมาถึงเหนื่อยๆ รุ่งโรจน์ก็จะกินอร่อยหน่อยนะคะ สวัสดีครับรุ่งโรจน์ เขาจะใจดีหน่อยนะครับ ทักทายเขาได้ เดี๋ยวพี่เพนจะลองไปสัมผัสเขาดูใกล้ๆนะครับรุ่งโรจน์ครับ สวัสดีครับรุ่งโรจน์อ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องทำความเรียนรู้รู้จักเขาอีก นิดหนึ่งนะคะ <laughs> ดูเขาจะหลังตรงเลยค่ะรุ่งโรจน์ดู เนี่ยค่ะ หล่อมากครับหนูเริ่มหล่อแล้ว ก็อยู่กับพระอาจารย์ที่วัดป่าชัยวรมันท่านก็บอกว่าท่านเลี้ยงแบบ ธรรมชาตินะคะไม่ได้เน้นอาหารขุนไม่ได้อะไร เขาจะเป็นควายแบบ ดูสิคะ สวยงามหล่อ รุ่งโรจน์จะ6 ปีกว่าๆเกือบ7 ปี หลวงพี่ท่านบอกมานะคะก็ประมาณนี้ วันนี้ก็มาอยู่ที่ พี พี ฟาร์มแล้วนะคะ ถามว่าพี่เพนกับพี่นา ทำไมพี่นาถึงกล้าซื้อ ควายราคาหลักเจ็ด <laughs> ก็นี่แหละค่ะ ด้วยความที่พี่นาเห็นแล้วรู้สึกชอบ รู้สึก เห็นแล้ว ถูกใจอะค่ะด้วยความที่ตอนเด็กๆพี่นาเคยเลี้ยงควายเนาะ พอมีกำลังพี่นาก็เลยนี่แหละ อยากได้เจ้ารุ่งโรจน์มาอยู่ฟาร์มของเรา แล้วก็อยากอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากพัฒนาสายพันธุ์ควายในแถบเมืองสุรินทร์ของเรานะคะ ให้ได้ตัว คือพัฒนาให้เขาตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วเราก็เป็นมือใหม่เนาะ เราเพิ่งที่จะเรียนรู้เพิ่งจะเลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้ประมาณแค่ เพิ่งเริ่มเองค่ะ ก็ ยังต้องหาความรู้อีกเยอะเลยค่ะยังต้องขอความรู้จากพี่ๆน้องๆครูบาอาจารย์อีกหลายๆท่านก็ออกตัวไว้ก่อนเลย แต่เราจะไม่ทำเขาในเชิงพาณิชย์นะคะ ไม่ทำในเชิงพาณิชย์มากจนเกินไปเราทำเอาตามความพอดีแล้วก็ ทำเอาความสุขอะค่ะ อันดับแรกเลยพี่นาบอกพี่นารัก เรื่องการรีดน้ำเชื้อเรื่องที่จะต่อยอดให้เกษตรกรในละแวกจังหวัดสุรินทร์ของเราได้น้ำเชื้อไป ขยายพันธุ์พัฒนาสายพันธุ์ควายดีๆก็ นั่นแหละค่ะเป็นจุดประสงค์หลักๆของเราเลย ก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ได้ลองจูงรุ่งโรจน์ดูก่อนที่จะ ตกลงซื้อก็พี่เพนได้ไปดูตัวเขาแล้วรอบหนึ่ง ที่วัดป่าชัยวรมันนั่นแหละค่ะ ก็ไปถึงก็รู้สึกถูกชะตาเหมือนกัน แต่ก่อนที่จะซื้อพี่เพนก็ได้ห้ามแฟนไปแล้วนะคะว่า มันเกินกำลังของเราไปหรือเปล่าแล้วก็ถามแฟนว่า เราจะมาต่อยอดแบบพาณิชย์ 100% ไหมหรือเราจะทำแบบไหนแฟนตอบมาแบบว่า เลี้ยงด้วยความรักแล้วก็อาจจะมีการขายน้ำเชื้อ อาจจะให้ชาวบ้านได้ซื้อน้ำเชื้อไปเพื่อที่จะพัฒนาควายใน แถบอีสานใต้ของเราเนี้ยค่ะ ก็เลยเป็นที่มาก็เลยตกลงปลงใจกันว่า จะซื้อควายตัวนี้ซึ่งเป็นความชอบของแฟนพี่เพนก็ เราเป็นแฟนกันเป็น อยู่ด้วยกันมาเราก็ยินดีสนับสนุนนะคะแฟนชอบอะไรแต่ไม่อยากให้ใจร้อน อยากให้ค่อยเป็นค่อยๆไป ก็แล้วเราก็ยังเป็นมือใหม่ยังมีอะไรอีกเยอะในวงการอย่างที่เขาว่านะคะค่อยศึกษาค่อยเรียนรู้แล้วก็ ค่อยๆพัฒนาไปซึ่งตัวนี้ตอนนี้พวกพี่เพนก็จะมีควายแม่ลูกนะคะอย่างที่เคยลงคลิปไปก็เป็นแม่ทองดี เป็นท้องแรกนะคะท้องกับก้าวเจริญก็เพิ่งคลอดได้6 วันวันนี้ค่ะแล้วก็แม่ทองสุกก็ท้องกับช้างอุดร ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นแม่บล็อกอาจจะความสูงอะไรไม่ได้แต่ว่าด้วยความที่เรามีแม่พันธุ์เป็นของตัวเองเราก็จะใช้ตรงนี้แหละพัฒนาแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆซึ่งพี่เพนก็บอกแฟนว่าอย่าเพิ่งไปหาตัวไหนมาอีกเลยเพราะว่า แปลงหญ้าเราก็เพิ่งจะ คือแปลงหญ้าเราก็เพิ่งจะทำได้นิดหน่อยอะค่ะดูแปลงหญ้ากำลังสวยงามเลยค่ะเห็นไหม แต่ทีนี้เนเปียก็เพิ่งจะแตกยอดเองก็เลยแบบกังวลเรื่อง หญ้าให้เขากินซึ่งหญ้าในธรรมชาติเราก็พอมีนะคะก็มีอยู่แต่ว่าเราอยากให้มีหญ้าพวกนี้เยอะๆก่อนเราจะได้ไม่ต้องกังวล แต่ดูจากลักษณะของลุงโรจน์แล้วดูน่าจะโอเคนะคะ ลุงโรจน์น่าจะอยู่กับเราอย่างมีความสุขละค่ะ แล้วก็บอกพระอาจารย์นะคะ ให้ท่านแวะเวียนมาคอย สนับสนุนดูแลเราให้คำปรึกษาเราท่านก็รับปากและท่านก็จะ อยู่ใกล้ๆให้คำแนะนำเราไปเรื่อยๆเพราะว่าท่านเองก็รักเจ้ารุ่งโรจน์นะคะท่านเลี้ยงมา5 ปีวันนี้ดูออกเลยค่ะตอนขากลับ ตอนขากลับท่านรู้สึกยังไง น่าจะเหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละค่ะต้องมีความรู้สึกอย่างเราได้มาเราก็ยินดี ก็ตั้งใจแต่อย่างพระท่านก็รู้สึกที่ผูกพันนะคะเนาะความผูกพันเนี่ยแหละค่ะพามาดูเจ้ารุ่งโรจน์ก็เปลี่ยนสนทพายใหม่นะคะ ตรงนั้นน่าจะเป็นงาช้างนะตรงนี้พี่เป็นลืมถามพระอาจารย์น่าจะเป็นงาช้างละค่ะ เนี่ยค่ะเมื่อกี้มาถึงเขาก็ตะกุยดินเลยค่ะธรรมชาติของเขาแล้วทีนี้กรงเล็กไปเลยค่ะคอกนี่เล็กไปเลย พี่เป็นต้องตีคอกเสริมอีกหนึ่งระดับนะคะ ไม่น่าจะอยู่ค่ะต้องไปซื้อ อยู่ขาตีคอกเสริมอีกชั้นหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> ดูในรูปอาจจะไม่ใหญ่นะคะลองมาดูตัวจริงค่ะ <laughs> ก็ฝากถึงเกษตรกรนะคะ ก็มีพ่อพันธุ์ควายดีๆมาอยู่ในอีสานใต้ของเราในจังหวัดสุรินทร์ของเราแล้วก็ ในตำบลในอำเภอสังขะแถวๆนี้ก็แวะมาถ้าอยากผสม ยังไงก็เดี๋ยวช่วงที่รุ่งโรจน์พักฟื้นหรืออะไรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนนี้เลี้ยงเขาให้เขามีความสุขไปก่อน ให้เขาได้ผ่อนคลายไปก่อนตอนนี้กำลังอร่อยอร่อยเลยค่ะเดี๋ยวบ่ายๆจะพาไปลงไปเล่นปักควายปักน้ำตรงนู้นนะคะ นี่ ตอนบ่ายๆจะพาไป ตอนนี้ให้ลุงโลดกินฟางให้อร่อยอร่อยก่อนค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็ดูเอานะคะ ช่วงเช้าๆก็จะยุ่งๆนิดนึง ช่วงนี้ก็มีเวลาแล้ว ดูความสง่างามของเขา กินได้อร่อยมากเลยลุงโลด ดีใจนะครับ ที่หนูไม่เครียดนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำช่วงบ่ายๆนะลูก มีสาวๆอยู่ด้วย2ตัวจะเครียดอะไรเนี่ยเห็นไหม2ตัวเนี่ยเห็นไหม แต่อย่าพึ่งนะลูก แม่ทองดีมดลูกยังไม่เข้าอู่เลย <laughs> ได้ยินเสียงเคี้ยวไหมคะ เจ้ยไปนอนอะไร เดี๋ยวลุงโลดก็นอนทับขี้แตกนะเอง ดู กล้ามเนื้อเขานะคะ ก็ ตอนนี้ก็เหมือนที่บอกนะคะ ลุงโลดได้ย้ายค่ายแล้วมาอยู่ที่ พี พี ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ พี พี ฟาร์ม ตั้งอยู่ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ นี่แหละค่ะ ลุงโลดควายหล่อค่ะ ควายไทยเชื้อสายอีสานใต้เลยครับ ก็ ถ้ายังไงให้ลุงโลดได้พักฟื้นก่อนใครอยากมาเยี่ยมมาชมก็มาได้นะครับ แล้วก็มาดูอยากได้น้ำเชื้อแล้วค่อยว่ากัน เราก็เดี๋ยวจะมีการรีดน้ำเชื้อ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เจ้าลุงโลดไว้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ